สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะพามาชมต้นไม้มงคลต้นต้นไม้นำโชคของเราเลยค่ะ นั่นก็คือต้นรวยล้นฟ้าค่ะ เมื่อก่อนเราก็จะซื้อมาร้านค้าใกล้ๆบ้านเรานี่เองค่ะ ตอนที่เราซื้อมาใบก็จะเขียวทั้งกระถางเลยค่ะ แรกๆเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ หลังๆเราเห็นต้นเขาโทรมเราก็เอามาดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยค่ะ แล้วก็ให้ฮอร์โมนเขาค่ะ ผลปรากฏว่า เขาก็มีใบด่างขึ้นมาค่ะ ใบด่างเขาจะเป็นสีทองสวยเลยค่ะ ส่วนใบอื่นๆเราก็ยังไม่เห็นมีค่ะ เขาจะเกิดขึ้นมาใบเดียวค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าการรดน้ำใส่ปุ๋ยทำให้ต้นเขางาม เขาจะเกิดใบด่างขึ้นมาได้ค่ะ การปลูกต้นไม้เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่เขาค่ะ เราก็รดน้ำไปด้วย เราก็สวดมนต์ไปด้วยค่ะ เพราะเคยมีคนโบราณบอกว่าถ้าสวดมนต์ให้เขาฟัง เราก็จะมีโชคค่ะ เราก็มาดูใบด่างที่เราซื้อมาค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูค่ะ นี่ก็คือใบด่างที่เราซื้อมาค่ะ เมื่อก่อนก็มีสามใบค่ะ เดี๋ยวนี้เขาก็เกิดขึ้นมาอีกสามใบค่ะ นี่ค่ะใบด่างที่เราซื้อมา ส่วนนี้ก็ด่างเองค่ะ ด่างจากธรรมชาติเลยค่ะ สีก็ใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ เราก็จะทุบเปลือกไข่โรยไปด้วยค่ะ เพราะเพราะเขามีแคลเซียม ทำให้ต้นไม้ของเรางามค่ะ และเราก็ให้ฮอร์โมนเขา ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยละลายช้าให้เขาค่ะ ต้นเขางามเขาก็เลย มีใบด่างขึ้นมาค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยค่ะ นานๆจะเกิดกับต้นไม้ของเราครั้งหนึ่งค่ะ ต้นรวยล้นฟ้าคนโบราณเขาก็ เชื่อว่าปลูกแล้วก็จะมีแต่ความโชคดีค่ะ เราก็โชคดีค่ะ ได้ใบด่างขึ้นมาใบหนึ่ง ต้นไม้เขาก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ ให้ต้นเขางามๆค่ะ เขาก็พร้อมที่จะให้โชคกับเราค่ะ ถ้าต้นเขางามเขาก็อาจจะมีใบด่างเพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ